มามาดันเข้ามาดันเข้ามาเลยเห็นบ่ที่คอยนี่ตื้อลงของไปพุ่นกันมาอีกพี่ดันเข้ามาฮอดพี่เอามันตรงๆเลยเอามันงามๆไปพุ่น
หยุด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 เดี๋ยวนี้หยุดสักวันบอกกันสักวันเฮ็ดจังไดนี่มันซื้อเขตหน้าข่อยนี่
สิมาหน้าเจ้าอีหยังหน้าคอยนี่ตั้งแต่พุ่นพุ่นแต่คอยเกิดมาพุ่นตั้งแต่พะว่าพระตาพุ่นนี่ตรงไปนี่ตรงลงโคกไปพุ่นสิมาเถียงเอาบ่ได้เด้
ซื้อแนวไหนแนวนี่เจ้าสายตาเอียงบ่มาดามเบิ่งหลักหมุดน้ำข่อยอยู่บ่นี่
บ่รู้ละจังไหนหมองนี้ก็เป็นของคอยอยากได้ขึ้นก็หาเงินมาไถคืนที่ล่ะมีเงินอยู่บ่ล่ะ
ได้อยากไถหลายแม่นบ่เจ้าก็ต้องทนเสียค่ารถไถซ่อมให้เขาเด้อบัดที่
มันสิเฮ็ดหยังของมันวะ
ฮัลโหลวันเอ็มบ่นี่เอาเสารั้วลวดน้ำมาล้อมหน้าข่อยแหน่แพงอยู่บ่ล่ะโอ้ยก็บ่แพงตัวละมาดามแล้วมาดูถูกข่อยว่าข่อยบ่มีเงินล้อมหัวนี่แหมถ้าอยู่ซื้อน้ำเจ้ามันบ่แพงดอกเอามาเลยเสารั้วอัดแรงแน่นๆสิส้นก็บ่หักสิพักก็บ่ล้มแล้วก็เอาลวดน้ำตึงๆเหนียวๆคนบ่ดีมาใกล้ให้มันเกี่ยวไปโลดศูนย์คักเอามาโลดด่วนบาดนี้ละข่อยเอาเสารั้วมาใส่แนวเขตตรงปานนี่ยังสิกล้ามาไถลำที่ข่อยอยู่คันแนวรั้วข่อยล้มสิเอากฎหมายมาจัดการเจ้าแท้มาดาม
ไม่ล้อมรั้ววันนี้ อาจต้องทะเลาะอีกหลายปี หมดปัญหาเพื่อนบ้านเบียดเบียน มีหลักฐานไว้สู้เต็มที่ต้องสั่งรั้วที่วันเอ็มถูกแล้ว
เจ้าผู้ใดนี่
เอ้าก้อยกับสาวก้อยขายรั้ววันเอ็มนั่นเด้ เจ้าเถียงกันเสียงดัง กันเลยแอบมาใส่ใจ
บ่แม่นบ่แม่นสาวก้อยที่ข่อยเคยเห็นในเพจมันบ่แม่นผู้นี้เจ้าเป็นมิจฉาชีพอยู่บ่นี่
แมนค่ะ โตจริงเสียงจริงเลยจำบ่ได้บ่คะ
บ่ตัวจริงในเพจเราบ่ได้งามปานนี้ ข่อยบ่ซื้อน้ำเจ้าเจ้าโตปลอมงามปานใดข่อยก็บ่ซื้อน้ำเจ้าดอกเพราะข่อยต้องการเสาที่มีคุณภาพของแท้จากวันเอ็ม
โอ้ย ว่าแล้วต้องจำบ่ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ จำได้แล้วบ่คะ
เออจำได้ละจำได้ละผู้นี้ละสาวคอยส่งไล่ที่คอยคุ้นเคย
โอเคตกลงเสือแล้วค่ะไปลูกค้าไปลองงานไกลๆเลย
ครับ
ว่าวเนี่ยว่าวซ่าเหลือเกิน นี่ราคาลูกค้าเสาหลัวของแท้จากวันเอ็มเสาหลัวอัดแรง มีทั้งหนาสามและก็หนาสี่นิ้วล้อมได้สบายตามงบสิงบหน่อยงบหลายก็ล้อมได้ก้อยจัดให้ตามงบ
นี่ละนี่ละเสาตัวนี้ละจังสีละคันแม่นเอาเสาอยู่หออื่นมาข่อยตีกลับรถได้นี่ต้องการเสาของแท้จากวันเอ็มข่อยได้เงินพี่น้องข่อยแถวบ้านซื้อมาหลายแล้วเขาว่าแข็งคักทนคักต้องเสาจากวันเอ็มนี่ละว่าซั่นจัดมาโลดข่อยหนหวยไม่ใหญ่มาดามคักแห้งเลยนี่
จบปัญหาที่ดินที่หน้าโดนบุกรุกล้อมรั้วปลอดภัย สบายใจแล้วค่ะพี่น้อง
สาวคอยจะหักหลังคอยบ่จะคือกาขายไข่ขัวลีคอย
โอ้โหเว้นลัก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 